สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมนะคะ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ 2568 ค่ะ เด่นหน้าปก 4 ตัวงวดนี้ค่ะ 2 3 6 7 นะคะ ชัดเจนดีนะคะ จะมีตัวเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ชุด 2 ตัวงวดนี้ 2 ตัวมี 2 0 2 1 2 4 2 5 2 8 3 0 3 1 3 4 3 5 3 8 6 0 6 1 6 4 6 5 6 8 7 0 7 1 7 4 7 5 7 8 ค่ะ 4 ตัวงวดนี้จะติดบนนะคะ อย่างน้อยต้องมา 1 ตัวของประชานิยมในงวดที่แล้วเล็งผิดเลยงวดที่แล้ว มาที่ 9 นะคะ ติดบนจริงๆด้วย ตรงนี้มี 96 ด้วยตรงๆนะคะ 2 ตัวงวดที่แล้วนะงวดนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้แคป ใครอยากแคปแคปได้ ไปขยายดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แนวทางย้อนหลังเพิ่งจะหลุดไปแล้วก็เข้าดีอยู่ จากที่เขาเข้ามา น่าจะเข้าได้อีกนานอยู่นะ งวดนี้ก็น่าจะมา ออก 6 9 6 ติดบนแล้วค่ะ ติดที่หลัก 10 บนค่ะงวดนี้ 1 เดือน 11 68 2 3 6 7 เล็งที่ 6 กับ 7 ค่อนข้างมาเด่นมากเลย ดูในเล่มกันค่ะ หน้าแรกดัชนีเลขรายวัน หลักสิบบนหลักสิบล่างงวดนี้ค่ะ เลขหยดเทียน หลักสิบรางวัลที่1มี1 2 7 8หลักสิบล่างมี3 5 6 9ไม่ได้มาทุกงวดนะคะ รู้สึกจะไม่เข้าหลายงวดแล้วด้วย งวดที่แล้วก็หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยจ้าหลักสิบไม่มานะคะ งวดที่แล้วค่ะ ไม่เคยเข้ามาหลายงวดเลยจ้าโครงสร้างงวดนี้ ให้ดูครึ่งเล่มก่อน โครงสร้างครึ่งเล่ม16ชุดตรงๆงวดนี้ค่ะ โครงสร้าง งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะจ๊ะ ให้ดับ6บนเข้าเลขดับเลขดับ ไม่มาจริงเอ้ย6ก็ดับก็หลุดนะคะให้ดับ6บนด้วย มา2ตัวด้วย6อ่ะ งวดนี้ ให้ดับ3ค่ะบนแล้วก็ล่าง16ชุดตรงๆให้ดับ9ล่างงวดที่แล้วให้ดับ7ล่าง ผู้ใดอยากแคปก็แคปเด้อ ล่างงวดที่แล้วค่ะหลุดทั้งบนทั้งล่าง ไม่มาสักตัว มังกรไฟ มังกรไฟครึ่งเล่มก่อน มังกรไฟรางวัลที่1 3ตัวมี279นะคะเน้น2กับ7นะ มี20 25 29 70 75 79ค่ะ เด่นหลักร้อยงวดนี้2379มังกรไฟงวดที่แล้วไม่เข้านะคะบนนะ บนไม่เข้าล่างก็ไม่เข้านะคะมังกรไฟ มาดูแนวทางล่างงวดนี้ของมังกรไฟ ล่างให้เด่น1 3 5ค่ะเน้น3กับ5นะคะ3มี3 4 3 6 3 8 5 5 4 5 6 5 8ค่ะมังกรไฟ อาจารย์ชัยแน่นอน อาจารย์ชัยแน่นอนดูครึ่งเล่มก่อน อาจารย์ชัยแน่นอนรางวัลที่1 4ตัวมี0 2 4 7ค่ะ ล่าง4ตัวมี1 3 6 8อย่างน้อยมา1ตัวอาจารย์ชัย4ตัวมา1ตัว ทั้งบนทั้งล่าง เน้นที่0กับ4นะคะบนนะ อาจารย์ชัย ล่างเน้นที่1กับ6 0มี0 3 0 7 4 4 3 4 7ค่ะ แล้วก็ล่าง1กับ6นะคะ1มี1 5 1 9 6 6 5 6 9ค่ะอีกแล้วเหรอ6 9งวดที่แล้วก็มาแล้วนี่ งวดที่แล้ว4ตัวมา1ตัวนะคะ แต่ว่าจับชุด2ตัวไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอาจารย์ชัยเม็ดเดียวก็ไม่เข้า งวดนี้จ้า ชุดเดียว4715บนให้47ล่างให้15นะคะ แอดชอบ0จังเลยคิดว่า0ต้องมาไหมงวดนี้03 07สวยงามมาก หน้านี้ ออมสิน ดูเลขออมสินก่อนครึ่งเล่ม ออมสินเด่น3กับ8เด้อ บนมี3 2 8 2 3 5 8 5ล่าง1 0 9 0 1 4 9 4ค่ะออมสิน ดูเลขธกสงวดนี้ค่ะธกสให้เด่นที่5สลากธกสล่างให้7เน้นที่7 5มี3 5 4 5 6 5 8 5แล้วก็ล่างมี70 72 75 79แค่นั้นเอง ไม่ค่อยติดตามผลงานด้วยนะ ไม่ค่อยตามออมสินธกสก็เลยไม่รู้ว่าเขาแม่นไหม งวดที่แล้วนะคะออมสินงวดที่แล้ว ก็ให้เด่น0กับ2แอดไปติ๊ก ข้อมูลธกสเขาก็ให้เด่น6ในงวดที่แล้ว6กับ1ออกล่างด้วยนะให้1 6 ปิ้งปองไม่มีอะไรนะคะ มาดูน้าเสือจัดให้4ตัวนะคะ น้าเสือ4ตัวมา1ตัว น้าเสือจัดให้รางวัลที่1 4ตัวมี1 4 7 8ค่ะ ล่างก็มี4ตัวนะคะมี0 2 8 9น้าเสือ รางวัลที่1ให้5ให้1นะคะเด่น1นะ มี1 3 1 4 1 5 1 8ล่างให้8มี0 8 2 8 7 8ดูข้อมูล เด่น1กับ8ค่ะข้อมูล2ตัว1กับ8 1มี1 3 1 4 1 5 1 8 8 8 0 8 2 8 7 8 9 8ว้ายอันนี้จะหมดแล้ว ข้อมูลงวดที่แล้วค่ะเด่นเข้ามาตัวเด่นนะ มาตัวเด่นทั้ง4ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ4ตัวมา1ตัวนะคะหน้าเสือนะ ให้เด่น9ด้วยแต่ไม่มี96ให้97เสียดาย หน้าเสือ ตัวเน้นๆ สูตรคิดการคำนวณรางวัลเลขท้าย ทิพย์อุบลค่ะ ครึ่งเล่มก่อนทิพย์อุบล เด่น3ตัว1 7 8นะคะทิพย์อุบลอย่างน้อยมา1ตัว ถ้า1ก็จะมี1 2 1 3 1 6ถ้า7ก็7 2 7 3 7 6ถ้า8มานะคะ8 2 8 3 8 6แล้วก็ข้อมูลเด่นหลักร้อยงวดนี้1 7 8 9ค่ะ ดูข้อมูลล่าง ข้อมูลล่าง เด่น0 4 9ค่ะเน้น0กับ4 0มี01 06 07 41 46 47ค่ะ ข้อมูลที่อุบลงวดที่แล้วบนหลุดนะคะไม่มาสักตัวนะคะ มาติดล่างแฮะตัวเด่นมานะคะ1กับ6มาด้วยกันเลย ให้เน้นที่6แล้วก็ จับประกบ2ตัวไม่เข้านะคะให้62ออก61ล่างเนาะ ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้จ้า0นี่แอดว่าจะมาบนนะ0นะ ข้อมูลประชานิยมงวดนี้ เด่น2ตัว มาตัว2ตัวมาตัว4กับ9ค่ะ มี42 45 47 48 92 95 97 98ข้อมูลรางวัลเลขท้าย2ตัวของประชานิยม เด่น5กับ8นะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะ ถ้ามามี51 54 56 59ค่ะ81 84 86 89ค่ะ ข้อมูลประชานิยมงวดนี้ งวดที่แล้วหลุดนะคะข้อมูลของประชานิยมงวดที่แล้ว ทั้งบนทั้งล่างไม่มาสักตัวเลย ให้9ล่างนั้นออกบน หลุด ว้าขออภัยค่ะ ศิลามณีชี้ทางรวยงวดนี้เด่น9อีกแล้ว ให้เด่น9กับ6อีกแล้ว ถ้า6มานะคะมี61 62 67 68ค่ะ ถ้า9 92 95 96 97ค่ะ ทิพย์อุบล งวดที่แล้วให้เด่น9มาที่96ให้69ออก96นะคะ ศิลามณีชี้ทางรวยนะคะ แล้วก็ข้อมูล หลักร้อยหลุด ข้อมูลหลักร้อยงวดนี้ค่ะ4ตัวมี4 5 7 8เข้าบ่อยเหมือนกันหลุดบ่อยเข้าบ่อยเหมือนกันนะคะตรงเนี้ย ทวีโชคลาภ เด่น3ตัว0 2 6ค่ะงวดนี้0ชอบจังเลยอ่ะ อย่างน้อยมา1ตัวทวีโชคลาภแอดเน้นที่0นะคะ0มี03 07 08 09ค่ะ ทวีโชคลาภงวดที่แล้ว มา9ชุด2ตัวจับไม่เข้านะคะให้95ออก96ถ้าเบิ้ลงวดนี้ มี11 22 33 77 ศูนย์พญาเลขบนค่ะ เด่นรางวัลที่1เด่น10เด่นหน่วย เด่น10มี1 2 7หน่วย0 5 9ศูนย์พญาเลข มี10 15 19 20 25 29 70 75 79ค่ะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวให้15ศูนย์พญาเลขครั้งแรกเลยที่เข้า ไม่ค่อยเข้าเพิ่งจะเข้านี่แหละ ให้69 96นะ ยังให้ตัวกลับด้วยนะ ตัวเดียวให้89ก็ไม่เข้า งวดนี้ให้15นะจ๊ะมี10 20 70ด้วยนะ มี0ด้วยแฮะ ข้อมูล2ตัวล่าง เด่นหลัก10หลักหน่วยงวดนี้ค่ะจับประกบกันได้3 1 3 2 3 7นะคะ4 1 4 2 4 7ค่ะ8 1 8 2 8 7ชุดเดียว ชุดเดียว4 7งวดที่แล้วให้เด่นที่0ไม่เข้าเด้อ ให้0 2จับประกบไม่เข้านะคะ ข้อมูลล่าง0พญาเลข นาทีสุดท้าย เด่น9เม็ดเดียว มี91 94 97 98นะคะ3ตัว5 9 4 3 9 8ข้อมูลล่าง ข้อมูล2ตัวล่างให้เด่น2 2 0 2 3 2 5 2 7นาทีสุดท้ายงวดที่แล้วค่ะไม่เข้า ล่าง เข้าแค่ตัวเด่น1นะคะออก9ออก6 1นะ ศิษย์เอกขุนอิน3ตัวมาตัวค่ะ ติดได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้058ค่ะ ถ้า0นะแอดจะเน้นที่0นะ02 04 07 09ค่ะ มาแรงมากเลย0เกือบจะทุกเจ้า อ้าว เดี๋ยวให้คนแคปก่อน ใครอยากแคปแคปได้เด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ศิษย์เอกขุนอิน งวดที่แล้วให้124นะคะ มาติดล่างที่1นะคะ มี16ด้วยออก61เนาะ ศิษย์เอกคุณอินค่ะ งวดที่แล้วผ่านนะจ๊ะ อ้าว จบ การรีวิวหนังสือประชานิยมงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ